สวัสดีเสาร์วันเสาร์ที่ 16 ธันวาพี่น้อง 2566 เนาะ ตอนนี้อยู่สุขุมวิท 31 มาไอจัดการ มาเฮ็ดระบบVRV ให้ลูกค้า อยู่ร้านขายปูนะพี่น้องเนาะครับผู้ขาบ่าวทีน้ำบ่อาบคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้นี้เรากำลังทำการ T-charge น้ำยานะครับ เป็นสารทำความเย็น T-charge เข้าไปเป็นของเหลวผ่านท่อ high นะครับ คือทางนี้คือท่อแรงดันสูง เราได้ set zero ไว้แล้วนะครับ เรามีเครื่องชั่งดิจิตอลนะฮะซื้อมาเนี่ยประมาณแสนกว่าบาทครับ
Oh my god.
อันนี้เราก็ปล่อยเข้าทางท่อ high โอ้ยท่อเย็นเย็น ครับและตอนนี้ผมก็ได้ทำการ T-charge น้ำยาเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อคืน ค่าเดิมของบริษัท ของโรงงานที่ให้มาครับ 11 กิโล ก็คือตอนนี้ผมทำการ T-charge เข้าไปได้แล้ว 7 กิโลกว่าครับ ตอนแรก เติมได้ประมาณ 3 กิโลครึ่ง แล้ว น้ำยาไม่เข้าครับ นะครับ อยากแนะนำ ก็ถ้าน้ำยาไม่เข้าก็ทำการยกวาล์วครับ กดที่โปรแกรม ทำการเปิด solenoid valve ทั้ง 3 ตัวนี้ครับ ให้ขึ้นใน T01 ครับ แล้ววาล์วจะเปิดทุกตัวแล้วให้น้ำยา พอเปิดวาล์วทุกตัวแบบนี้น้ำยาจะเข้าครับ จะไม่ค้างแล้วครับ
8 กิโลแล้วครับ
โอ้โห ถ้าไม่ทำการยก solenoid valve จะเติมไม่เข้านะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาแนะนำ
8 กิโล
ซึ่งเราจะต้องเติมคืนเท่ากับค่าโรงงานนะครับ 11.8 กิโล พอได้ 11.8 กิโลแล้วเราต้องไปคำนวณท่อที่ไปหา fan coil unit ทั้ง 5 ตัว นะครับ คอยล์ร้อนตัวนี้รับ คอยล์เย็นติดตั้งคอยล์เย็น 5 ตัวนะครับ ใน โซนนี้นะครับสำหรับตัวนี้ เราก็ต้องไปคำนวณนะครับ ท่อ น้ำยานะครับ เราคำนวณฝั่งท่อ high อย่างเดียวนะครับ ท่อเล็ก ว่า fan coil unit แต่ละตัว เป็น fan coil ชนิดอะไร นะครับ รุ่นไหน แล้วมีท่อลด หรือเพิ่มช่วงไหนบ้าง แล้วก็เอามาคำนวณ กับสารทำความเย็น และบวก เข้าไปกับ 11 กิโลที่ค่าโรงงานให้มา โอ้ให้ตายเถอะ กลับไปเย็นนี้ก็ขาวอะครับ ดำไม่ใช่ขาว ครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ start up นะครับ การเริ่มต้นใช้เครื่องปรับอากาศระบบ VRV นะครับ หลังจากที่ผมเช็ค fan coil unit แล้วมี 5 ตัว นะครับ ตอนนี้กำลัง run อยู่ที่ T03 นะครับ ก็จะเห็นพัดลมคอยล์ร้อนทำงานปกตินะครับ แต่ว่าคอยล์เย็นเรายังไม่เปิดนะครับ เราแค่ on breaker ไว้เฉยๆ เครื่องเขาจะทำการ start up ของเขาเองจาก T01 T01 จนถึง T10 ก็เป็นการจบกระบวนการแล้วเราค่อยเปิด ที่รีโมท เป็นการเปิดการใช้งาน ตามปกติครับ ครับและตอนนี้อยู่ที่ T03 ครับ พัดลมคอยล์ร้อนกำลังทำงานครับ เครื่องเขาก็จะตรวจสอบ ทั้งแรงดันน้ำยา อุณหภูมิต่างๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปครับผมตอนนี้ก็ทำการ start up นะครับ เครื่องกำลัง run มาได้ T07 แล้วครับอีก 3 ขั้นตอนนะครับ ถึง T10 แต่ว่าแสงจันทร์นี่แหละ แสงจันทร์นี่แหละ โอ้โห อบอ้าวเหลือเกิน ให้ตายเถอะ ครับตอนขั้นตอนที่เรา start run นะครับ ที่รีโมททุกตัว ที่ไฟ power จะขึ้นเขียวแล้วก็ขึ้นคำว่า test operation อยู่นะครับ นี่คืออยู่ในขั้นตอนการ start up ครับผมตอนนี้ก็ run มาถึง T10 แล้วนะครับ ก็คือเป็นการจบ กระบวนการ start up นะครับ ของระบบ VRV ตอนนี้ครับ T10 แล้วก็รอให้ตัวเครื่องเขาดับลง แล้วก็สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติได้เลย ครับตอนนี้เปิดแอร์ปกติเย็นแล้วครับ ลมเย็น ลมเย็นปกติ ครับผมตอนนี้แอร์ก็เย็นปกติแล้วครับ ท่อ suction ก็ดูดกลับก็เย็นครับ เย็นเจี๊ยบเลย
ตรงนี้จะเป็นชุด subcool นะครับ เพราะว่าน้ำยาส่วนหนึ่งเนี่ยจะแบ่งมาทำความเย็นให้ท่อ เพื่อลดแรงดันในส่วนนี้ด้วย เขาเรียกว่า subcool นะครับ เพื่อนๆไม่เข้าใจ เพื่อนช่างไม่เข้าใจตรงไหน ในระบบทำความเย็นก็สามารถโทรมาปรึกษากันได้ครับ
ร้อนแตะไม่ได้เลย ก็กินกระแสอยู่ที่ 15 แอมป์ต่อเฟส ก็เกินครับ กินกระแสเกินหน่อย เพราะว่า nameplate เขาอยู่ที่39.8 หรือ 38.9 แอมป์แต่ว่าคราวนี้ห้องเขาเปิดประตูทิ้งไว้โหลดมันเยอะครับ เพราะฉะนั้นคอมเพรสเซอร์ก็ต้อง speed ตัวเอง เพื่อให้ได้ความเย็น ตามที่เราตั้ง อุณหภูมิที่หน้ารีโมทไว้ครับเขาก็พยายามทำความเย็นก็เลยกินกระแสสูง ครับ แต่ถ้าบ้านเสร็จห้องเสร็จแล้วก็จะเป็นปกติครับ แต่นี่ก็เย็นปกติแล้วครับ ข้างล่างเย็น น้ำไหลเลย นี่น้ำไหลแล้วครับ เนี่ยโอเคครับงั้นผมก็ต้องขอเก็บของกลับบ้านแล้ว จบงานครับ เรียบร้อยครับ VRV ผมสร้างที่ น้ำบ่อาบจักเถื่อ ครับผม นี่แหละครับหากินอยู่ที่แหละนำระบบ VRV นี่แหละ แอร์พี่น้องมีปัญหากับ แอร์พี่น้องระบบใหญ่ๆระบบ VRV AHU หรือ chiller แล้วก็ระบบใหญ่ต่างๆ ห้องเย็นนะครับ ติดต่อมา 062 823 7539 ครับ ครับ จากนี้กา ลงไปเปิดรีโมทครับ ให้ล่อไฟไอ้ P10 นี่ดับลงครับ ก็เป็นการจบกระบวนการ แล้วก็ปิดฝา แอร์ต่างๆ แล้วก็คิดเงินลูกค้ากลับบ้านได้เลย <laughs> ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่ง